รับพรเด้อ เออพนมมือรับพรเด้อเอออ่ารับพร เออทั้งหมดเลยแม่ก็นั่งอยู่นี่รับพรนำกันหมดนั่นแหละเอา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะวันตุเตสาธุคุณพระคุ้มครองเด้อยมหลังเด้อรักษาสุขภาพ เออ มีหยังกันนึกถึงแม่เด้อแม่นี่ละพระอยู่บ้านเด้อนี่ละแม่ละสิคุ้มครองเดี๋ยวสิเอาฝ่ายผูกแขนให้เราเอิ้นควรเราอยู่พระอาจารย์ว่ามีหยังมาให้ดอกมีแต่แค่นี้แหละ
มีอีกหนึ่งคนนะคะที่ก็ต้องบอกว่ายังคง รอดมาได้จากสงครามครั้งนี้เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าพื้นที่ที่เขาไปทำงานอยู่ในอยู่ห่างจากจุดสู้รบหรือว่าพื้นที่สีแดงประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะคะ
ครับ
นั่นก็คือคุณพีรพงษ์ก้อนเสมาค่ะวันนี้วิดีโอคอลบอกให้ญาติๆได้หายใจได้โล่งคอกันหน่อยโล่งใจกันหน่อยนะคะว่าตอนนี้เขาปลอดภัยแล้วนะคะนี่ค่ะวิดีโอมาคุยกับภรรยานะคะ นายพีรพงษ์ก้อนเสมาหรือในหรั่งวัยสามสิบแปดปีเป็นชาวบุรีรัมย์ค่ะก็อัปเดตสถานการณ์ตัวเองให้ภรรยาฟังบอกว่าเขาปลอดภัยดีเพราะว่าที่พักแล้วก็ที่ทำงานเนี่ยอยู่ห่างจากจุดที่มีการสู้รบประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร
นั่งนั่งดูกล้องดูดูรอบๆบรรยากาศรอบๆดู
ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ตอนนี้
อืม
อืม อืม
แคมป์อื่นเขาอาจจะหยุดดูก่อน
อืมให้ดูแลตัวเอง
แคมป์อยู่ไม่ไม่ได้หยุดวันนี้
อืมงั้นดูแลตัวเองด้วย
เนี่ยค่ะก็มีหลายคนที่บอกว่าก็ยังคงยังต้องทำงานอยู่คุณหลังเองก็เหมือนกันนะคะ
ครับ
ยิ่งเขาเอาคลิปเมื่อคืนมาให้ภรรยาดูบอกถึงแม้จะอยู่ห่างกันร้อยกิโลเมตรแต่มองหน้าขึ้น
ยิงกันแล้วมาจากทางไหนเนาะหนู มันอยู่ข้างบนเมฆตัวน่ะ ยิงกันบนเมฆ
นี่ค่ะก็บอกมันเห็นได้ชัดเลยก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยการทั้งหมดตามสัญญาคือห้าปีนี่พอรู้ข่าวก็เป็นห่วงลูกชายกินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนกันนะคะก็ให้ลูกสะใภ้วิดีโอคอลสอบถามข่าวคราวพอลูกยืนยันว่าปลอดภัยก็คลายกังวลไปได้บ้าง
โอ้
อืม
เออ ไหนอ๋อ นี่ แต่โทรไปคุยเรื่อยไหม
โทรมาตลอดจ้ะ
โทรมาโทรมาตลอด
จ้ะ
แต่ตอนนี้สถานการณ์ทางคุณเป็นไงบ้างโทรมา
ก็เพราะว่าเงียบ
เงียบ
จ้ะเงียบใช่จ้ะอยู่ตรงนั้นอ่ะจ้ะเขายังทำงาน
ปลอดภัยอยู่ มีทหารดูแลไหม
พอมีคนคนแบบเดินมีการซื้อขายซื้อคงกับเขา
อ๋อ
จ้ะ
ภาวนาก็ยังคิดฮอด เออ บ่มีอะไรนะอยู่หนารถจักมีอะไรบ่ดูเขาจะเอามาให้โยม เนาะ
ไง เออเขากำลังวุ่นเดี๋ยวแป๊บนึง
ถามพี่หลังดิถามคุยเลย
เป็นยังไงเรื่อง
กลับไหม
เป็นยังไงเรื่องสถานการณ์
ไม่ยิงกันฝนมันตกมันไม่ยิงกันตอนนี้ฝนมันตก
อืม
อืมยืนยันไม่กลับใช่ไหม
ยิงกันตอนเริ่มยิงเขาเทเลบิดได้ยินเสียงอยู่
อืม
ยืนยันไหมว่ากลับหรือไม่กลับ อยากกลับไหม
อืมยังไม่กลับหรอก
อ่ะยังไม่กลับ แต่ปลอดภัยอยู่ไหมล่ะ
ปลอดภัย
อืม
คือ คุยอยู่พี่หลังยังทำงานอยู่เนี่ย
ทำงานอยู่นี่นะ
ทำงานทำงานกำลังจะพายิงเขากำลัง นายจ้างแจกของเขา
เออยายนายจ้าง
ให้ก็ดูแลสุขภาพบ้าง แล้วก็ติดตามข่าวทั้งนู้นเรื่อยๆแล้วก็เขามีเจ้าหน้าที่ดูแลใกล้ๆไหม เจ้าหน้าที่
อยู่ทางผมทางผมไม่มีครับยังไม่มีครับ
ยังไม่มีนี่
ทางผมยังไม่ได้โดนผลกระทบอะไรมากครับ
อ๋อแล้วพี่น้องเราแถวๆนู่นเป็น
ที่วันนี้ตายมากครับ
สิบสองคนอายมลังเด้อยมลังเมื่อวานวันศาสตร์เมื่อวานวันศาสตร์วันโดนตา วันศาสตร์บ้านเฮานะ รับพรเด้อ เออพนมมือรับพรเด้อเอออ่ารับพร เออทั้งหมดเลยแม่ก็นั่งอยู่นี่รับพรนำกันหมดนั่นแหละเอา ยะถาวาริวหาปุราปาริปุรินติสาครังเอวะเมวะโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา พุทธาปเจโนจัตโรธรรมาทันเตยุวโนสุขังพระรังพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะสาสุติพระวันตุเตสาธุคุณพระคุ้มครองเด้อยมหลังเด้อรักษาสุขภาพเนาะ ยมหลังเด้อ แทนลูกชายได้รับขวัญให้แม่ก่อนโอ้ยสาธุเด้อยายเด้อ ลูกพยายามสินึกถึงพระบิดามารดาอยู่ดอกเออสาธุพระบริมีหยังมาให้ดอกมิจะได้สินี่ละสาพยายามตั้งมั่นในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เด้อคุณพระคุ้มครอง คิดดีทำดีเออสาธุยมหลังคือกัน
นิ้วมือล่าง
วันศาสตร์เราบ้านเรากับบรรพบุรุษเรานั่นแหละนึกถึงปู่ย่าตายายปกปักคุ้มครอง
ข้อมือ ที่ตา มือไม่ใส่สูท
ครับหลังจากที่พี่อ่าได้คุยกับแฟนที่อิสราเอล
ก็เขาก็บอกว่าปลอดภัยก็สบายใจ
เขาบอกว่าปลอดภัยตอนนี้รู้สึกยังไงอะ
ค่ะ ก็ โล่งไปนิดนึงเป็นห่วงอยู่แต่ก็
เป็นห่วงไหม อืม
ก็ยังไม่หายคลายกังวลว่าเขาก็ยังได้ยิน
ก็ยังเป็นห่วงอยู่
ใช่ใช่
เห็นว่าตอนนี้เป็นสภาพอากาศเป็นยังไงนะ ฝนตกแล้วฮะ
ใช่ใช่มีฝนเริ่ม
เขายืนยืนยันไหมว่าไม่กลับ
ไม่กลับไม่กลับเพราะว่ายังปลอดภัยอยู่ยังไม่ได้ถึงแบบเหตุอันตรายนะคะ
อืม ครับโอเค
เขายังปลอดภัยอยู่เขาเขาขออยู่ก่อนเพราะว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
ครับ ครับอืม ในอิสราเอลรอบเนี้ยที่อยู่ทางภาคเหนือเนี่ยก็คือให้อพยพแล้วก็เตรียมที่จะกลับบ้านทำไมลูกชายเนี่ยคุยหรือยัง
เขาไม่ยอมกลับนะคุยเลย
คุยแล้ว
แม่น
ไม่ยอมกลับเขาให้เหตุผลว่าอะไร
ว่ามันไม่มีผลกระทบ
เขาบอกว่ามันยังไม่มีผลกระทบ อืมเขายืนยันเลยใช่ไหมแม่
ไง
เหรอห่วงไหมห่วงไหม
ห่วงอยู่ลูกใครจะไม่ห่วง
เหรอแล้วแม่อยากให้กลับไหมล่ะ
ใจก็อยากให้กลับไง
อืม เนาะ
ห่วงลูก
ครับอืม
ป่าไอ้วัดอะไรนะ
รับพรเด้อ
ครับ
เออพนมมือรับพรเด้อเอออ่ารับพร เออทั้งหมดเลยแม่ก็นั่งอยู่นี่รับพรนำกันหมดนั่นแหละเอา ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปันนระโสยธามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตวันตรายโยสุขีที่ขายโกภวะอภิวาทนาสีรินิจังวุตตาปจายโนจัตตโรธรรมาทันติอายุวโนสุขังพระรังพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะสาสุติพระวันตุเตสาธุคุณพระคุ้มครองเด้อยมหลังเด้อรักษาสุขภาพ
สาธุครับผม
เออมีหยังกันนึกถึงแม่เด้อแม่นี่ละพระอยู่บ้านเด้อ
ครับผม
นี่ละแม่แล้วสิคุ้มครองเดี๋ยวสิเอาฝ่ายผูกแขนให้เราเอิ่นควรเราอยู่พระอาจารย์ว่ามีหยังมาให้เรามีแต่แค่นี้แหละ
หลวงพ่อครับในยามที่สภาวะทางอิสราเอลที่มีการสู้รบเลยเนี่ยมีแรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลจำนวนมากตอนนี้หลวงพ่อมาให้กำลังใจแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องการที่มาให้กำลังใจชาวบ้านที่เป็นครอบครัวแรงงานไทยครับ
ก็ถามว่าเพื่อปากท้องเนาะ ถ้าคนเราไม่จนก็คงไม่ดิ้นรนไปต่างบ้าน แต่เพราะว่าปากท้องความจนมันต้องดิ้นรนหามาเพื่อความเป็นอยู่ของครอบครัวที่ดีจะไปตรงไหนก็ช่างถามว่าความเป็นอยู่นั้นมันสิ่งที่สำคัญ
ครับ
ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ดิ้นรนเพื่อพ่อแม่และครอบครัว
ครับ
ฉะนั้นก็ บารมีบุญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยน่าจะคุ้มครองครับ และก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะผ่านไปด้วยดีแล้วก็
อืม
อย่างโยมหลังเองแล้วก็พี่น้องที่เป็นคนไทยทั้งหมดก็เราทุกคนชาวไทยครับ เป็นกำลังใจให้ภาวนาครับขอให้คุณพระคุ้มครองและก็นำบางส่วนที่ต้องการจะกลับมากลับมาให้พื้นเมืองไทยให้ครบทุกๆคนครับ
ครับ หลวงพ่อทราบข่าวก็
และ ก็
มาดูแล
ก็
มาให้กำลังใจญาติโยมเนาะ
ใช่มาให้ให้กำลังใจครับในสิ่งที่ฐานะที่เราทำได้ในส่วนของพระสงฆ์ ในนามของตัวแทนพระสงฆ์ก็ถือว่ามาให้กำลังใจที่ในวันที่สำคัญก็คือเมื่อวานเป็นวันศาสตร์ นะครับเป็นวันศาสตร์และเป็นวันพระบุรุษฉะนั้นเราทุกคนก็นึกถึงบรรพบุรุษและก็ปกปักรักษาและคุ้มครองเหมือนกันกับโยมหลังบรรพบุรุษวันศาสตร์วันโดนตาวันตรุษทั้งหลายเนี่ยก็คือบรรพบุรุษทั้งหลายจะปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องที่อยู่อิสราเอลครับให้มีความเป็นอยู่ที่ดีและก็ปลอดภัย
ครับผม
ด้วยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครับ
ครับ